วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Variety Art กับโยโยทกาจุลบลค่ะ วันนี้รายงานตัวนะคะสำหรับวันจันทร์ค่ะ ซึ่งวันจันทร์นะคะระวังไว้ว่าเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมค่ะ และแน่นอนนะคะโยไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เพราะว่าโยมากับอาจารย์เต้นะคะ ดรปรมพรศิริกุลชยานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เต้
สวัสดีค่ะโยสวัสดีค่ะ
วันวัน วันนี้พูดชื่อถูกนะ
ถูกต้อง
ท่องตั้งแต่ท่องตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
<laughs> เวอร์มาก
<laughs> วันนี้นี่เราจะมาพูดพูดคุยกันถึงเรื่องราวของวังท่าพระนี่จำได้ไหมว่า
สวัสดีค่ะ อืม
เออประเด็นจากเมื่อวานเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องราววังท่าพระไปแล้วพูดถึงท้องพระโรงไปเรียบร้อยแล้วแต่ครั้งนี้ เราจะพูดถึงความหลอนนะต้องทำเสียงนิดนึงอันนี้นี่เราพูดคุยกันก่อนที่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันโกนวันพุธเป็นวันพระใหญ่เลยนะคะ
คือก็ไม่รู้ว่าจะหลอนยังไงเนาะเอาเอาเอาจริงๆเราก็แบบพูดตามตรงนะว่าเราไม่เคยเจอกับตัว
อ่าอ่า อ่าอ่า
ทางที่เราก็อยู่มานานมากหรือว่าสิ่งที่เราเจอใช่แต่เราไม่รู้
ค่ะ
<laughs> เราก็ไม่รู้นะคือ
แยกอาจจะแยกไม่ออก
อ่าอ่าอ่าแต่ว่าเอาเอาเอาจริงๆก็คือเหมือนกับว่าเราและเอ่อทีมงานที่อยู่กันมายาวๆอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไม่ไม่มีใครที่กลัวอ่าอ่าเราพูดตรงๆเพราะว่าอยู่ที่แบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
รู้สึกถึงความอบอุ่นมากกว่า
ค่ะ
อ่าก็คือถ้ามีผู้ใหญ่พี่ๆผู้ใหญ่อะไรที่เราแบบเหมือนกับอย่างเช่นพี่เจ้าหน้าที่ที่อยู่มานานๆนายช่างอะไรที่เขาอยู่กันยาวๆเขาก็จะพูดว่ามีเพื่อน
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะถามเขาก่อนเลยว่า ป๋าอยู่มานานนะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาก็จะพูดคำนี้ว่าเออมีเพื่อนนอนที่ตึกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ค่ะ อ่า ก็ก็เรียกว่านะแต่เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นเรื่องราวที่ มีต้องเรียกว่ามีการอ้างอิงเป็นหนังสือด้วยถูกไหมเราไม่ได้แบบมาพูดแบบลอยๆหรือว่าเขาเล่าให้ฟังอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์เต้
อืม อืมใช่ค่ะ
อืม พระอาจารย์เต้บอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือโบราณจริงๆที่ที่แบบว่าเป็นหนังสือสำคัญที่มีเก็บไว้ด้วยที่เอ่อในส่วนของหอศิลป์ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่จริงๆเรามีหนังสืออ่าอย่างเงี้ยหลายหลายเล่มอยู่ค่ะโยแต่ว่าเล่มที่เรา
ค่ะ
พูดถึงวันนี้ที่โยโปรยไปแล้ว
อ่าอ่าฮะ
นะคะป้าป้อนหลานใช่ไหม
ใช่ใช่ป้าป้อนหลาน
อ่าอันเนี้ยเป็นหนังสือที่เผยแพร่แบบทั่วไปคือเป็น e-doc อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบคนสามารถเข้าไปเป็น
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
e-book ไปโหลดอ่านเล่น่ได้
ใช ใช่
ซึ่งก็ถูกเอาไป reference ซ้ำ หลายครั้งถ้าเราเห็นนะคะตามเพจบางเพจก็คือเล่าเรื่องซ้ำ
ค่ะ ค่ะ เป็นเป็นอ่า เป็นผล ค่ะ เป็นผลงานของหม่อมเจ้าหญิงดวงจิตนะคะ
อืม ใช
ซึ่งเป็น
่
ท่านเป็น เอ่อ พระธิดาใช่ไหมคะ ของ เอ่อ สมเด็จครูใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจริงๆเราก็จะมีเล่มที่แบบ เป็นเล่มอื่นๆอีกนะแต่ว่าเหมือน
โอ้ยอยากอ่าน
เหมือนมันไม่ได้มันมันไม่ได้มีเป็น อีบุ๊กแบบนี้เราก็เลยเหมือนแล้วเราพยายามจะหา <laughs> วันนี้ต้องขออภัยนะคะแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ก็จะมีทั้งแบบที่แบบอ่ะไม่ไม่ได้พูดเรื่องพวกเนี้ยนะคะอย่างเช่นเรื่องที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราก็จะมีเล่มที่ทางตระกูลชุมสายให้เรามา
ค่ะค่ะ อือหือ ค่ะ
อันอันนั้นก็จะพูดเป็นแนวเชิงประวัติบอกเล่าเรื่องประวัติเรื่องความเป็นช่าง
อ่าอ่า อ่าอ่า
เรื่องพื้นที่มากมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อีกเล่มซึ่งเคยคุยกับโยแล้วเราหาไม่เจอจริงๆอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่า
ค่ะ
ก็จะพูดถึงทองพระโรง
อือหือ
ซึ่ง โยถามเราอาทิตย์ก่อนเรื่อง
ใช่ ใช่ เรื่องเสา
อ่า ใช่ไหมคะซึ่งเล่มนั้นนะก็จะพูด refer ถึงความมีแบบเขาใช้คำว่าเจ้าพ่อทองพระโรง
อืม
ระบุเลยนะก็คือเหมือนกับว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนั้นแต่ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้โยงกับเสานะโยแต่พูดถึงความเป็นแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวในนั้นแล้วก็จริงๆก็เป็นตระกูลเนี่ยค่ะที่เขียนเล่าแต่เราดันแบบพยายามจะหาแล้วเราไม่เจอเนาะแต่ว่าถ้าถ้าจะเจอยังไงเดี๋ยวจะมา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัญญาค่ะว่าจะเอากลับมาพูดให้ฟัง
ค่ะเพราะว่าที่บอกว่าที่เราเอาเอาประเด็นเรื่องนี้มาพูดคุยเนื่องจากมันเป็นคำถามยอดฮิต
ค่ะ อืม
ที่แบบว่าเป็นฮิตยิ่งกว่าที่จะมาถามว่าอาจารย์เต้คะช่วงนี้นิทรรศการอะไรเชื่อสิเวลาใครรู้ว่าอาจารย์เต้แบบว่าอยู่ที่แบบอยู่ที่ไหนทุกคนถามคำถามนี้แหละแล้วสุดท้ายจะลงที่แล้วเคยเจอไหมถูกไหมคะ
ถูกถูกแบบอยู่มานานอะไรอย่างนี้เนาะก็ไม่เออไม่ไม่สนใจเรื่องอื่นคือคือจริงๆตำนานที่เนี้ยค่ะโยถ้าเราไปคุยกับเด็กศิลปากร
เออ ค่ะ ค่ะ
เด็กศิลปากรแบบรุ่นเก่าแก่ที่อยู่วังท่าพระกันมาตั้งแต่รุ่นใหญ่อะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นตำนานที่เขาลือกัน
ค่ะ
และบางคนก็เจอ
ค่ะ ค่ะ
กันมานานมากอันอันนี้คือถ้าเราย้อนกลับไปแบบ
ค่ะ
สมมุติว่าเป็นรุ่นประมาณแบบห้าสิบปีที่แล้วรุ่นที่เขายังเป็นนักศึกษาปัจจุบันก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในวงการอายุแบบ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบเนาะซึ่งก็ยังเล่าเรื่องแบบนี้ให้เราฟังกันว่าอ่า
ค่ะ อือฮะ
นะตอนที่รับน้องเสียงดัง อย่างเงี้ยก็จะเจอว่าเขาไม่ชอบอ่าอะไรอย่าง
อ่า ค่ะ
ค่ะก็ก็จะได้ยินอย่างเงี้ยเป็นระยะแล้วก็ที่ที่เจอก็จะอยู่เนี่ยแหละค่ะรายรอบสวนแก้วที่เราคุยกันตัวตึกหอศิลป์อะไรอย่างเงี้ยโยอ่าก็จะเป็นเสียงเล่า
เพราะเพราะเพราะจริงจริงๆแล้วอ่ะเรื่องเรื่องเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะที่บอกว่าที่กล่าวขานแล้วก็
อืม
เขียนกันหลายท่านก็จะคงจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อท้องพระโรงหลักเสาต้นนั้นเนี่ยเป็นหลักแล้วก็เอ่อได้เห็นอย่างที่เอ่อท่านหญิงท่านเขียนเอาไว้ด้วยว่า อ่าได้รับการตั้งแต่เอ่อรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะท่านจะค่อนข้างจะซีเรียสในเรื่องของการต้องตรงท้องพระโรงนี่เป็นอะไรที่ต้องบูรณะต้องซ่อมต้องให้ดีคือตรงนี้จะเป็นจุดหลักๆที่ท่านบอกว่าอันเนี้ยห้ามห้ามเด็ดขาดเลยที่หนึ่งห้ามห้ามสกปรกสองคือจะต้องต้องสมบูรณ์
อืม อ่า ใช
ต่รงอื่นท่านไม่ตรงนี้ท่านจะแบบท่านจะไอ้นี่มากๆอะฮะ
คือเรามองว่าอันอันเนี้ยโยมันอาจจะเหมือนกับที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วเนาะว่าสิ่งปลูกสร้างตรงเนี้ยถ้าของที่เก่าที่สุดคือท้องพระโรง
ค่ะ ทองพระโลงใช
เอออาคาร่อื่นๆที่เป็นไม้เสื่อมโทรมเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นอาคารปูนนี่
ค่ะ
ก็เลยเหมือนอันเนี้ยอาจจะเป็นที่ที่มันมีความมีครู
ค่ะ
คือคือคือเหมือนกับว่าโดยความเป็นช่าง ใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะที่เราคุยกันเนาะแล้วพอวันนี้เรานั่งอ่านเล่มที่เป็นของทางตระกูลชุมสายมันจะมีประโยคนึงเลยที่พูดว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วังท่าพระโดยเฉพาะตรงตึกเนี้ยมันสัมพันธ์กับความเป็นช่างมาตั้งแต่อดีตไม่ว่ายุคไหนก็คือมีความเป็นช่างเพราะฉะนั้นเราก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเอออันเนี้ยแหละก็คือเป็นของมีครูเนาะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอ่อในในส่วนของอาคารที่แต่ก่อนเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นปูนแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นที่เก็บแบบเช่นเครื่องดนตรี
ค่ะ
ที่เก็บของที่อ่ามีครูดนตรีครูศิลปะครูช่าง
ค่ะ
ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะโยอืม
เขาบอกว่าก็จะมีตรงเอ่อเขาเรียกว่าด้านใต้ชั้นใต้ไม่ไม่เชิงใต้ดินข้างใต้ใช่ไหมที่เขาพูดใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เขาพูด เรากำลังสันนิษฐานนะคะว่ามันน่าจะเป็นตรงห้องหมากรุกที่ปัจจุบันคือเราเดินลงบันไดไปนิดนึง
อ่าฮะ
คือคือมันจะมีความต่ำกว่าท้องพระโรงถ้าโยจำได้ใช่ไหม
ค่ะ อ่าจำได้จำได้
อ่ะเราเราคิดว่าที่อ่านดูอ่ะกำลังคิดว่าน่าจะเป็นตรงนั้นเพราะว่าที่พูดถึงอ่ะก็ยังก็ถ้าอยู่ในสมัยของสมเด็จครูก็คือแปลว่าตึกมันถูกสร้างแล้วเนาะตึกตึกฝรั่งถูกสร้างมีห้องเสวยนู่นนี่ก็คือน่าจะเป็นเดินลงไปตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อแต่ไม่ไม่มีลงห้องไปกว่านี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
อ่าโยจำท้องพระโรงได้ไหมถ้าเรายืนหน้ามหาวิทยาลัย
อ่าจำได้อ่า
เรามองเข้าไปเราจะเห็นใต้ดิน
ค่ะ เป็นเป็นซีซีใช่ใต้ดินอ่ากำลังคิดว่าตรงนั้นหรือเปล่า
อืม ซึ่ง ตรงนั้นน่ะเราว่ามันมันมันไม่ใช่ที่ใช้งานแต่
ค่ะ
ก็มีตำนานเล่าว่าเป็นที่กักขังทาส
เออพูดแล้วขนลุก
อ่าอันนี้อาจจะอยู่ในยุคก่อนสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งอันนี้ก็เป็นปกติเนาะอันนี้เราก็ทราบกันแล้วเนาะ
เออใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ อันอันนี้มันถ้าถ้าคิดถ้าถ้าคิดไม่ออกก็แบบอย่างที่คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ก็จะมีอ่าที่อยู่ทางด้านใต้ค่ะ
ปกติ อืม ค่ะ ค่ะ อืมก็คือก็คือเป็นเป็นแนวแบบ เราว่าอันนี้ก็ก็ไม่ไม่ดราม่าเนอะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นช่วงยุคนั้นนะคะที่ยังไงก็มีอ่ะมีมีทาสข้าทาสบริวารอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นอันนี้ก็คือเป็นทาสเลยแล้วก็อันเนี้ยมันก็จะโยงกับการมีเสียงลือ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ อ่าล่ำลือก
อ่าถ้าโยถ้าโยได้ยินตำนานเนี้ยคลาสสิกมากตั้งแต่เราเข้ามาศิลปากรปีแรกก็จะได้ยินเลยว่าเดินผ่านกลางคืนแล้วเห็นเป็นลูกกระตามองออกมา
ัน ค่ะ อ่าใช่ใช่
อ่าเป็นใบหน้าเต็มไปหมดมองออกมา
ใช
ลู่กกรงนี้
อ่า
ทำให้เด็กๆเข้าไปปีหนึ่งก็กลัวกันเนาะ อ่าไม่กล้ามองไม่กล้าเดินผ่านตรงนี้ไม่กล้ามองเข้าไป
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะแล้วปัจจุบันตอนนี้เนี่ยห้องใต้ดินนั้นเนี่ยใช้เป็นอะไรคะ
อืม คือจริงๆถ้าถ้าเรามองแบบเออรูปรูปทรงของอาคารนะคะ
ค่ะ
จริงๆตัวตรงซี่ตรงเนี้ยก็คือมันไม่ได้ใช้เป็นห้อง
ค่ะ
อ่ามันก็คือเป็นใต้ถุนนะคะ
ค่ะใต้
สมัยที่เออเราเราคุยกับทางทางอาจารย์สุเมธนะคะชุมทรัพย์ท่านก็จะเล่าว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยท่านก็จะไว้เก็บของ
ค่ะ
ก็คือข้างใต้เนี้ยตอนบูรณะอะไรพวกนั้นมันก็จะมีของเข้าไปเก็บมีเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะ
อืม ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือถ้าพูดง่ายๆมันไม่ใช่ฟังก์ชันที่เป็นห้องอยู่อาศัยดังนั้นในต้นรัตนโกสินทร์มันก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นที่เอาไว้สำหรับ
ค่ะ
เวลากักขังนักโทษหรือทาสอ่าอันนี้อันนี้เราเราว่ามันก็อาจน่าจะเข้าเขาตามที่ตำนานเล่าแล้วก็พอบวกกับว่านักศึกษามาเดินมาเออมาเรียนกันตอนกลางคืนกลับบ้านดึกๆแต่ก่อนเนี่ยคือมหาวิทยาลัยนี้คือเด็กนอนในมหาวิทยาลัยกันเนาะเพราะเป็นมหาวิทยาลัยศิลปะก็เดินผ่านเมาเหล้าหันไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นตำนานซึ่งก็เมื่อโยงไปโยงมาก็เออก็เป็นไปได้
ค่ะ อ่า อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อืม
<laughs> อันนี้เราก็จะพูดนะ
เออก็ดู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 มีความเข้าเขาเข้าเขา
ดูมีความเป็นไปได้อย่างเงี้ย
แล้วแล้วมากกว่านั้นรู้สึกว่าในหนังสือใช่ไหมคะที่เอ่อท่านหญิงมีเขียนถึงเรื่องนี้ด้วยว่าเสียงดนตรีอะไรนะคะที่อาสมเด็จเขาบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วที่นี่ครูแรงหรือเปล่าก็เสียเพราะว่าเป็นที่เก็บเครื่องดนตรีสมัยก่อนด้วย
ค่ะ อืม อ่า มันมีเก็บเครื่องดนตรีอยู่เราเราเข้าใจว่าไม่ไม่ได้เก็บตรงถุนนี้นะก็คือที่เก็บก็คือน่าน่าจะเป็นโซนตึกหลังที่ต่อเข้าไปแล้วเดินลงบันไดไปนิดนึงคือแต่ก่อนตรงสถาปัตยกรรมมันไม่ได้หน้าตาแบบแบบเป็นฝรั่งขนาดทุกวันนี้นะคะทุกวันนี้มัน
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
ต่อเติมโดยการปิดกระจกกระจกอะเนาะแต่ถ้าเราคิดแต่ก่อนมันอาจจะแบบผนังโล่งเป็นเอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะบานประตูโล่งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอ้ยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งแบบว่าน่าสนใจมากๆแต่เดี๋ยวอาจารย์เต้เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อเรื่องนี้นะคะ
ได้ค่ะ ได้
คุณผู้ฟังก็ติดตามกันต่อนะคะเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีครับ ผมหมอสุดชายปัญญารชุนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนค่ะ
มาติดตามเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย วิธีสร้างความสุขวัยเกษียณ และเทคนิคการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว กับผู้ดำเนินรายการสองพ่อลูกนายแพทย์สุดชาย และเพ็ญสิริปัญญารชุน ในรายการ Smart Life วัยเกษียณ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Variety Art นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเรื่องราวหลอนๆหลอนวันจันทร์เลยค่ะ เอ่อ อาจารย์เต้คะ จริงๆแล้วเราน่าจะแบบเปลี่ยนเป็นแบบวันวันหลอนเนาะ ดูท่าทางแบบคนดูชื่นชอบ
ฮาโลวีน
ค่ะ คราวนี้อ่ะพอเรื่องเล่าอีกอีกเรื่องที่เหล่าบรรดานักศึกษาเขาจดขานกันดีกว่า
อืม
เออ
อ่ะเด็กจุก
ค่ะ
เด็กจุกนี่คลาสสิกค่ะเพราะว่าได้ยินบ่อยก็คือ
ค่ะ
อันเนี้ยอาจารย์ผู้ใหญ่ในคณะอื่นเล่าซึ่งแกก็เล่าประมาณว่าเออแบบเหมือนเด็กรับเสียงดังอะเนาะแต่ก่อนคือนอนอย่างเงี้ยก็โยก็จะทราบเนาะศิลปินอ่านักศึกษาศิลปะมีกินเหล้า
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ปกตินะคะแล้วก็นอนในมหาวิทยาลัยในสมัยโบราณเลยก็โบราณที่เราพูดนี่ก็ประมาณห้าสิบปีอะไรเนาะไม่ใช่โบราณแบบสมัยรัชกาลที่ห้านะคะเดินผ่านสวนแก้วก็จะแบบเด็กเจอเด็กจุกกัน
ค่ะ
ไม่ชอบเพราะว่าเสียงดัง
ค่ะ ค่ะ
อ่าสกปรกเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นแหละค่ะก็ก็จะเป็นสิ่งที่คนเขาก็จะพูดถึงการบริเวณนั้นอืม
อื ม ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าที่บอกว่าสมัยก่อนตรงนั้นก็เป็นวังเดิมนะคะแล้วกิริ่ยามารยาทก็ควรต้องรู้จักสำรวม
ใช อ่า
นะคะ แล้วก็ในในยุคนั้นเนี่ยก็คงจะทุกอย่างก็คงจะต้องแบบอยู่ในกรอบในเกณฑ์ อาจจะดังเกินไปก็เลยมาเตือนหรือเปล่า
อ่าหรือแต่แต่จริงๆไม่มีคนอันนี้เราอาจจะพูดเลยนะว่าไม่มีคนเจอน่ากลัว
อ่า ใช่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 
อ่ะอันอันนี้ที่เล่านะ
ใช่
คือคือจริงๆต้องบอกอย่างนี้พอ นักศึกษาเจออะไรพวกเนี้ยเราว่าอาจจะปกติได้ยินเสียงโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่เอ่อเจอเงา
ค่ะ
อ่าเงาพาดผ่านมีความลมผ่านปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราว่าคือเจอปกติเหมือนกันหรือคนหอศิลป์เองเนี่ยนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เอ่อไม่เคยมีใครเจอที่รู้สึกว่าน่ากลัวคือเรารู้สึกกันตลอดเวลาว่าก็เป็นคนที่เขาเคยอยู่ที่นี่ผูกพันตรงนี้และยังดูแลอยู่
ค่ะ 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 ถ้าเรามาพูดถึงอย่างอย่างโยส่วนตัวเวลาที่ใครพูดถึงเรื่องว่าเนี่ยวิญญาณผีโยจะพูดคำเสมอว่าโยบอกว่าพลังงาน
อ่า ค่ะ อืม อืมอืมอืม
บอกว่าอ้าวแล้วทำไมชื่อบอกว่าโยไม่รู้หรอกว่าเอ่อผีหรืออะไรแต่โยเชื่อเรื่องพลังงาน
อืม
ถามว่าเชื่อเรื่องพลังงานเพราะทำไมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยเห็นว่าไฟฟ้าหน้าตายังไง
ค่ะ อืม
เราก็ไม่เคยเห็นว่าคลื่นวิทยุเป็นอย่างไรจนกระทั่งสามารถสร้างประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วจับอย่างนี้
อืม
ซึ่งเราก็รู้ว่าไฟฟ้าและคลื่นวิทยุอยู่รอบตัวเราไปหมดเลย แล้วเราก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
อืม
ถูกไหมคะ เราอาจจะยังไม่ได้มีเทคโนโลยีมากเพียงพอที่จะสามารถที่นั่น
อืม
แต่ก็เขาก็มีการการพิสูจน์หลาย ๆ อย่างทางหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
อืมใช่ค่ะ
โยก็เลยโยก็เลยเชื่อว่า เอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าถามส่วนตัวเองก็บอกว่าตัวเองเป็นคนเชื่อเรื่องพลังงาน ก็เหมือนกับที่เชื่อเรื่องใครจะไปคิดอยู่อยู่ว่าวันหนึ่งเราจะเดินพูดเหมือนเหมือนเป็นคนบ้าเดินพูดอยู่คนเดียว
อืม
ถูกใช่ไหมจะได้ใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นเมื่อสมัยว่าสักสามสี่สิบปีก่อนเขาก็เขาก็จะงงเราถ้าเห็นอยู่ดีเราเดินพูดอยู่คนเดียว จริงๆคือเราใช้โทรศัพท์มือถือ
อืม
ดังนั้นเนี่ยในในเมื่อที่มันเป็นแบบนี้มันมันก็อาจทำไมเหมือนกับเวลาที่ใครพูดถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาวอาจารย์เต้
อืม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 
เอออาจารย์เต้เรื่องนี้ยุคก็จะไม่วิขิตบอกว่าในเมื่อที่เราอ่ะอยู่ดาวโลกยังมีเราเลยแล้วถ้าเกิดดาวดวงอื่นเขาอาจจะมีแต่เขาอาจจะไม่เหมือนเราก็ได้
อืม มีมี
อันนี้
อันอันนี้อันอันนี้
อา
topic ถัดไป
อ่า ถ้าต่อไปเราจะพูดถึงในเรื่องความ
<laughs> เรามีถามมนุษย์ต่างดาว
นี้นะ มนุษย์ต่าง
<laughs> ใช่ไหมเอออันนี้เราก็บอกว่าเออเราก็รู้สึกสนุกนะกับเรื่องนี้อืม
เออ เหมือนกับเหมือนกับเรื่องเนี้ย
อ่ะทีนี้เราเรา
อือฮึ
ใช่เราเรากลับมาเรื่องนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ฟังจะงง <laughs> ว่าเดี๋ยวเราไปวิทยาศาสตร์
อา <chuckles> เดี๋ยวคุณพูดว่าไปเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้ว <chuckles>
อ่าแต่จริงจริงๆอย่างเนี้ยค่ะก็คือก็คือจริงๆถ้าถามเราอย่างเงี้ยมันมันมีคนเจอแบบเป็นความรู้สึก เป็นอะไรอย่างเงี้ยบ่อยโยปิดไฟเปิดไฟ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เสียง
ค่ะ
ลมวูบปั๊บอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยค่ะยังมีอยู่เนาะอันนี้ถ้ามีคนถามเนาะก็มีความรู้สึกอืม
ค่ะ เพราะ เพราะว่าในหนังสือป้าป้อนหลานก็มีพูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องปิดไฟเปิดไฟ
ใช่เรื่องเปิดปิดไฟเปิดปิดประตูหน้าต่างใช่ไหมโยอ่านเจอ
เออ อา ใช่ๆ
ค่ะ
ๆ
อันเนี้ยยังมีค่ะอืม
ค่ะ ที่บอกว่า เอ่อ รู้สึกว่าจะ ท่านก็จะถามสมเด็จพ่อท่าน ใช่ไหมคะ ว่า ว่าเคยเจอ ว่า เคยเจอ ผีหรือเปล่า
อืม
อา ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งท่านก็ตอบแบบว่าได้อย่างแยบยลนะคะอ่า
อืม
กรมสมเด็จท่านก็ตอบได้อย่างแยบยลมากว่า อ๋อ ไม่รู้ว่าจะ ไม่ ไม่รู้ว่าเรียกว่าผีหรือ เปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่จริงๆเราก็รู้สึกอย่างนั้นคือคืออันนี้ก็แบบอย่างอย่างที่เราบอกโยเนาะและเออช่วงมันมันจะมีช่วงปีถ้าจำไม่ผิดเออเวลาที่แบบมีม็อบหรือว่ามีน้ำท่วมอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะมหาลัยมันปิดเนาะก็จะมีพี่ที่แบบอ่าเป็นเหมือนลุงที่เราบอกว่าอ่าต้องนอนเฝ้าเปล่าเพราะว่ามันปิดหลายวันเราไม่กล้าปิดประตูไว้เฉยๆอย่างเงี้ยว่าแบบทีมันสองวีคอะไรอย่างงี้เนาะแกก็จะแบบไม่กลับบ้านนอนเฝ้าให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะถามว่าเจอไหม
ค่ะ อาอะฮะ ค่ะ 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 อะฮะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่กลัวหรอกมีเพื่อน
อืม
ก็เดากันเลยอะว่าเพื่อนนี่ก็คงใช่
ค่ะ มีเพื่อนแปลว่า ถ้าใช้คำว่าเพื่อนแปลว่าอ่า
มีเพื่อนนอนไม่กลัว
แปลว่าเป็นมิตร <chuckles>
เป็นมิตรเป็นมิตรเราเราคิดว่าคนเจอรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็
อาเป็นมิตร ค่ะ
ช่วงที่เราปิดปรับปรุงใหญ่
ค่ะ
อ่ะมันร้างเนาะมหาวิทยาลัยร้างอยู่แล้วโยมีแต่คนงาน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุยกับ ผู้รับเหมาเขาจะบอกเราเลยทุกครั้งเราถามเขาตลอดที่เจอว่าเจอไหมคะตึกนี้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เขาก็จะพูดเลยว่าคนงานเข้ามาอยู่ตึกเราไม่เคยกลัวเลย ความรู้สึกคืออบอุ่นใจ
อืม
แต่ตึกอื่น
ค่ะ ค่ะ
กลัวกว่า
อือฮึๆ
ซึ่ง เซอร์ไพรส์นะโยเพราะตึกอื่นใหม่กว่าตึกนี้
ค่ะ ด้วย ด้วยเพราะว่า ถ้า ถ้าคิดนะคะ เขาจะบอกว่าถ้าเป็น
อืม
เป็นคนโบราณจะรู้ว่า ตรงเนี้ยอาจจะเป็น ถ้าเป็น เป็นภาษาชนว่า <unintelligible> เจ้าบ้านเจ้าเรือน
ที่สูง ที่สูงใช่
อา ที่สูงเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือน
อืมที่สูง
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบบวิญญาณที่จะมาอะไร
แล้วเป็นชั้นเจ้านายอ่าถูก
เป็นชั้นเจ้านาย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกเป็นไปได้
ก็พูดแล้วก็แบบ ท่านก็จะแบบว่าถ้าท่านรู้สึกว่าปกปักรักษาเรามากกว่านอกจากว่าถ้าเรา
ปกปักรักษา อืม ค่ะ
ทำอะไรที่ดูเกินเลย
อ่ะเขาจะไม่ชอบอ่าไม่ไม่ไม่ชอบแบบ
ไม่เหมาะสม
อะไรที่ดู คนไม่ดีอะโยอ่ะเอาเราพูดตรงๆนะก็จะไม่ชอบถ้าเข้ามาแล้วแบบคิดคดโกงอะไรอย่างเงี้ยทำสกปรกแบบคำว่าสกปรกนี่ไม่ใช่ทิ้งขยะนะ
อืม ค่ะ
<laughs> โยก็น่าจะเข้าใจเนาะอ่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อ
ค่ะเข้าใจๆ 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 ค่ะ
อาจจะแบบ มีแบบเออตึกอื่นอย่างเงี้ยตึกอื่นเนี้ยจริงๆในยุคนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นระดับเท่ากันแต่เป็นยุคที่ที่เอ่ออาจจะปลายกว่าตรงตึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของหอศิลป์น่ะนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นระระดับวังที่ลงมาหน่อยในยุค
ค่ะค่ะ อือฮึ
หลังๆเช่นรัชกาลที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นจะวุ่นวายเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่กลายเป็นตึกเรียนนั่นแหละอาจจะน่ากลัวกว่าเรา
อื ม
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเรื่องตึกเรียนเนี่ยอย่าให้พูดถึงเลยเป็นอะไรที่เมาส์กันสนั่น
<laughs> จะมีอีกเนาะ เออ จริงๆเราว่าน่ากลัวกว่าตึกนี้นะคือมี
ใช่ใช่ใช่
มีมีแล้วก็น่ากลัวกว่าเขาเจอเจอกันเลยจริงจังอ่ะอืม
ใช่คือที่บอก คือที่บอกไปว่าสำหรับแบบน้องๆศิลปากรหรือใครอะไรตรงนั้นนะมีอะไรปั๊บวิ่งเข้าตึกนี้นะ
<laughs> ตึกนี้ปลอดภัย
อ่าวิ่งเข้าตึกนี้นะคะคือที่เล่านี่คือบอกไม่เป็นไรน้องน้องเจออะไรน้องวิ่งเข้าตึกนี้ปลอดภัยนะคะเออ่
ใช
มีแต่มีแต่ว่าน่าเคารพและอบอุ่นใจ
ใช่ค่ะแล้วก็เอาเอาอ่าจริงๆอย่างอย่างที่บอกอะค่ะว่าเราว่าเอ่ออย่างอย่างตำนานเด็กจุกเนี้ยอย่างที่บอกโยอะ
อ่า อ่าค่ะ
ก็มีมีมีเจอกันอีกในยุคเนี้ยแหละที่ปิดปรับปรุงแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรก็มานั่งดูว่าทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs>
โอ้ย
เออ
น่าน่ารักและนี่เดี๋ยวตอนนี้นะคะเขามีนิทรรศการอยู่นะคะ <laughs> สามารถไปชมนิทรรศการได
ค่ะ มามาดูได้ค่ะ
้
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะนิทรรศการของของอาจารย์สันนิธานห้องกลางห้องห้องที่แบบต้องจับพลังงานบนเอ่อบรรดาเขาเรียกบนฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ไปดูพลังงานบนฝุ่นไม่ได้ให้ไปดูพลังงานอย่างอื่นนะเออ
บนฝุ่น อ่าอ่า อาตอนนี้เดี๋ยวกลายเป็นคนกลัวมันมีห้องมืดด้วยเนอะ <laughs> ห้องที่แบบเข้าไปแล้วจะมืดสนิท
เออเดี๋ยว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 ไปแป๊บเดี๋ยวไปดูพลังงานอย่างอื่นอันนี้นะคะนอกจากนั้นแล้วก็จะมีอ่ะสวนแก้วก็เป็นอีกที่เลื่องลืออ่า
อืม <laughs> ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าจะมีเสียงเพลงนู่นนี่เสียงดนตรี
ใช
อันนี้อย่าแบบแต่แต่แต่อย่าผสมกับความจริงนะเพราะบางทีเราก็แบบนั่งทำงานอะโย
่ ตอนนี้ใกล้ดุริยางค์ใช่ไหม
เออแล้วเราได้ยินเสียงดนตรีไทย
อ่าฮะ
แล้วเราก็สะดุ้งขึ้นมาแล้วก็มองหน้าน้องน้องในหอศิลป์ว่าแบบทุกคนได้ยินเสียงเหมือนกันไหม
ค่ะ
สักพักเด็กก็แบบตื่นตื่นเต้นกันอะแต่พอเดินไปดูอ้าวอ๋อชมรมดนตรีไทยซ้อมอยู่
อ่าฮะ เขาซ้อมอยู่
แล้วเขาก็จะซ้อมกันจริงจังจริงจังอะโย <laughs> คือบางทีมันก็จะเสียงอย่างเงี้ยลอยมาแบบ
ค่ะ และ และก็เข้าใจหาที่ซ้อมด้วยนะ
<laughs> ซ้อมที่ศาลาดนตรี
อ่า อ่าเขาเข้าใจหาที่ซ้อมด้วยแต่ที่นั่นมีศาลที่เป็นที่เคารพกับต้นไม้โบราณอือฮึ
ใช่ ใช่ค่ะ อาศาลเจ้าแม่เฮงหลุยแต่จริงๆศาลเนี้ยเดิมทีนะคะโยไม่ได้เป็นรูปเจ้าแม่เฮงหลุย
ค่ะ ค่ะ
ศาลเนี้ยเดิมทีอะถ้าพูดง่ายๆก็อาจจะเป็นเหมือนเทพารักษ์หรือว่าเป็นเจ้าที่ตั้งแต่สมัยสมเด็จครู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้เนี่ยก็มีคนเนี่ยเอาเอ่อพระพิฆเนศไปวาง
ค่ะอือฮึ
พระพิฆเนศเนี่ยเข้าใจว่าก็จะยุคนั้นนั่นแหละยุคที่เคยเป็นวังไปวาง
ค่ะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าตอนหลังมาเลยเนี่ยมันเกิดเอ่อการว่า มีคล้ายๆกับว่านิมิตหรือเข้าฝันอะไรประมาณเนี้ยว่า
ค่ะ
อ่าเจ้าแม่เฮงหลุยแบบต้องการศาลเคยมาอยู่ที่นี่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าก็เลยมีการวาดรูปเจ้าแม่เฮงหลุยขึ้นมาแทนแล้วก็เอามาทำเป็นศาล ค่ะก็เหมือนเป็นที่เคารพนับถือ
ค่ะ เพราะว่าถ้าถ้ากับถ้าตรงนี้กับโยโยเจอเอ็มเมื่อตอนล่าสุดที่เมื่อปีก่อนที่ถ่ายไปถ่ายอาจารย์เต้และอาจารย์อาจารย์หนูอาหารอาจารย์พิษณุ
อืม อืม ค่ะ อ่า
โยแล้วก็จะมีน้องให้ไป insert ตรงนั้นเดี๋ยวจริงๆแล้วไม่ถ้าเกิดว่าสามารถดูวิดีโอได้จะให้เห็นนะคือแบบ ถ่ายตรงนั้นนะถ่ายเท่าไหร่ก็ถ่ายไม่ติดอ่ะ
อืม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 
แล้วแล้วพอมันพอถ่ายอีกทีมันจะเป็นเหมือนอยู่ดีเหมือนมีอะไรวิ่งตัดกล้องแล้วเราก็เลยต้องแบบเออยกมือไหว้แบบว่าเออลืมไปว่าเราต้องขออนุญาตก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
ตอนตอนที่แบบอย่างที่เอ่อข้างในใช่ไหมคะที่ตรงท้องพระโรงนั้นก็เราก็ยกมือไห่ว้ก่อน
ใช ใช่ใช่
เราเดินเราเดินรู้สึกทุก step อะไรเงี้ย
อืม
รู้รู้ว่ามีแต่อุ่นใจ <laughs>
ใช่ใช่
ต้องประมาณนั้น
คือคือจริงๆตรงนั้นมันก็มีโยมันมีหลายหลายเรื่องเหมือนกันน่ะนะคะที่เราต้องขอต้องไหว้คือคือเรามองว่าทุกๆจุดในวังท่าพระมีเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นโบราณเนาะดังนั้นเราก็ไม่ลบหลู่นะคะแล้วก็จริงๆตอนที่ปิดปรับปรุงไปมันก็เจอโบราณวัตถุพอสมควร
ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ
เจอเสาไม้เจอตุ๊กตาปูนปั้นตุ๊กตาจริง
ค่ะ อืมค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ตุ๊กตาจริงใช่ไหมคะ
ตุ๊กตาตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตาหินนะคะที่คล้ายๆอับเฉาอะโยแล้วก็เจอพวกนั้นด้วยนะแล้วก็เจอตัวเล็กๆอะไรพวกเนี้ยเจอเยอะไปหมดแล้วก็
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เออมันก็จะมีส่วนที่เจอแล้วเราเราอะไรเป็นคนบอกว่าให้เอามาไว้ตรงข้างศาลเจ้าแม่เฮงหลุยดีไหม
อ๋อ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาลากไปไว้ตรงใต้บันไดของหอศิลป์
ค่ะ
แล้ว อืมคืนนั้นนะคะก็มีคนเห็นเงาแบบพาดเป็นใหญ่ๆเป็นแบบว่าเหมือนแล้วไม่มีคนที่เขาแบบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มียานอะไรพวกเนี้ยก็เลยมาบอกว่าเออเหมือนกับ คล้ายๆเจ้านายในวังอ่ะเขาสงสัยว่าเอาอะไรมาเก็บ
ค่ะอือหือ
ซึ่งนั่นแหละเราเป็นคนที่เก็บเราก็เลยแบบย้ายออกเถอะเพราะวันนั้นอ่ะคือแบบเก็บไม่รู้จะเก็บที่ไหนไงแล้วช่างเก็บใต้บันไดแล้วเรายังเอ๊ะเลยว่ามันไม่สมควรป่ะเพราะเดิน
ค่ะ
เดินบันไดอ่ะมันเดินชั้นสอง ขึ้นไป
ค่ะ
ทีนี้พอรู้เรื่องนี้ปุ๊บก็เลยบอกว่างั้นไปที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ก็เรียก ค่ะ
ก็เลยย้ายไป
ค่ะก็เรียกว่าในทุกๆสถานที่นะคะเราก็ต้องให้ความเคารพกับสถานที่เอาง่ายๆค่ะเอ่อทุกที่แม้กระทั่งบ้านของเราเองใช่ไหมทุกที่เราก็ยังต้องให้ความเคารพเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามทีจะที่ไหนเป็นวังหรือเป็นบ้านเป็นอะไรเราก็ต้องเคารพสถานที่อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมคะเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมบอกเลยว่าวันนี้นี่
อืม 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 ใช่
ชอบนะชอบนะคือที่บอกไงว่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะกับเรื่องราวแบบว่าเหล่านี้ถ้าชอบก็คลิกไลค์แล้วก็ติดตามเราเราได้นะคะในทุกวันจันทร์เดี๋ยวจันทร์หน้าเนี่ยเรามาคุยกันเดี๋ยวไม่คิดกันเอ่อเรื่องอ่าเรื่องอื่นสนุกสนุกจริงๆแล้วมีหลายเรื่องเลยที่แบบว่าอยู่ในสมองนะเรื่องยังคุยเรื่องของกิน่จริงๆเราก็ชอบเรื่องของกินแต่เป็นของกินแนววัฒนธรรมเราก็ชอบ
<laughs> ค่ะ <laughs> เดี๋ยวหาเรื่องอื่นสนุกสนุกกัน ค่ะ ใช อืม
นะคะมีหลายเรื่องเลยนะคะก็ยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์เต้มากๆวันนี้นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะและคุณผู้ฟัง
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าโยจะพูดคุยกับศิลปินเซเลบริตี้นี่นะคะ อาจารย์นะคะ วิษณุพงษ์หนูนันค่ะ เราจะเรียกชื่อว่าหนูนันนะคะ เขาเป็นศิลปินที่ฉีกกฎคำว่าศิลปินไส้แห้ง เพราะเขาคือศิลปินที่ขับ Lamborghini นะคะ
อืม
และมากกว่านั้นนะคะ เขายังจะมาตอบว่าตกลงว่าเขาเป็นประติมากรหรือเป็นจิตรกร แล้วณวันนี้เขาก็โดดเข้าเข้ามาข้ามเข้ามาทำงานในเรื่องของไทยร่วมสมัยด้วยอ่ะน่าสนใจไหมคะอาจารย์เต้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยโยจะพูดคุยกับเขานะคะ
ค่ะ
ในรายการนะคะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมก็ต้องติดตามรายการของเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เรามีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบนาฬิกาแบบนี้ค่ะวันนี้นะคะโยต้องขอลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ รักษาสุขภาพหน่อยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม.